สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมกริดนั่นเองและในวันนี้ เราจะมาเล่น Lucky Block นั่นเอง นะซึ่งเราจะเป็น ไม่ถนัดอะ คือท่านผู้ชมจะเห็นเป็น หน้าผมอยู่ด้านขวาใช่ไหมอะ แต่นี่ กลายเป็นวันนี้ Invasion ผมไม่เคยรู้จักแต่อันนี้ เป็น Lucky Block ผมก็ Lucky Block ซื้อยังไงอะ อยู่ในกล่องอ่ะ เฮ้ย นี่ผมเล่นวันแรกอ่ะ มันชีอัปเกรด วู้บล็อกเอเมอรัลไปซื้อที่คุณมาทุบเลยเพื่อน เฮ้ย ใครมา ขอแน่หน่อยสิ เฮ้ย ปากกาโฮ ไหนอะปากกาโฮ ปากกาโฮ มันไม่ตายอะ บ่อยมาก ผมซื้อบลู ที่ขุดมาทุบ อ๋อ นี่ไง normal แล้ว ได้อะไรฮะ No ลุงตัวนี้จังเลย ดาบเล็ก คือแบบอันนี้มาเล่นครั้งแรกจริงๆนะผมเพิ่งเห็นตอนเริ่มอัดเนี่ย ดีกอะ ตีไม่ได้อีก ผมว่าผมเอา ที่ขุดที่ขุดที่ขุดอ๋อที่ขุด ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคที่ขุดทองเฮ้ยที่ขุดทองไม่ได้ดิ ใช่ไหม เอ้ย ต้องมานั่งเก็บตังค์ใหม่ น่าเศร้าเนาะ ใช่ไหมน่าเศร้ามากเลยดูบล็อก ตีได้ยังอ่ะ อุ้ย Final Kill 3ทีมสีแดง มันเละมากจริง ตีไม่ได้อ่ะ โอ้ เรนโบว์ ดีดีดี โอ้ได้แล้ว เดี๋ยวร้อยสีแดงไป Bridge Egg ขอทองอีกอันนึง เย่ มา เราซื้อที่ขุดเพชร ว่าจะได้หรือเปล่า นะท่านผู้ชม โอ้ยแล้วโอ้ชวนหลอนจริงๆเลย ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ซอมบี้พิกแมน ไง lucky block เป็น lucky block นี่แบบเละมากเลยนะ ได้เล่นโบแล้ว ปากกาโฮ พอได้แล้วมา ปากกาโฮ ไอซ์หรือแพ็กไอซ์ก็ไม่รู้ Fire Protection X ออกเฮ้ย Bridge 8 Iron Forge คือเกาะบ้านนี้แล้ว อะไร Chicken Hat คืออันนี้ผมเล่นครั้งแรกจริงนะ ดูระดับเพชรแล้วหรอ ผมไปซื้อไฟบอลก่อนดีกว่า สรุปเกิดอะไรขึ้นไหม โอ้ โอ้โห รวยเลย ท่านผู้ชม อ๋อรวยเลย รวยบอกเลยว่ารวย ขอทองมาซื้อชุดก่อน คืออันนี้คือแบบเปิด lucky block กันอย่างเดียว โอ้ยสุดยอด อีกบ้านอีกแล้ว อ้าวมาอีกเก้า เท่าไหร่ Water Balloon ฟอนบอท อุ๊ยนี่อีกแล้ว นี่ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อะไรครับมีอะไรค่ะ โอ้ยหมวกบ้านอีกแล้ว โอ้ย ตกใจ รู้ว่าอะไรขอแก๊ปแก๊ปลูกหนึ่ง คือตอนนี้ของเลมากไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องทำอะไร ขอแก๊ปหน่อยเดี๋ยวผม อัพพิวฟูได้ไหม ไม่ได้ ยังไม่มีใครมา เอ๋นะ ขอพิว ปั๊บโอเค นะเขาคุมตีนเลย ใช่ เดี๋ยวขอเก็บแร่ก่อนเก็บเรนโบว์ ถึงอะไรอ่ะ ปากกาโอ้ แล้ว ปาไฟบอลใส่เลย ที่ไหน โอ้ย โอ้สนุกมากนะผู้ชมโอ้โหเฮ้ย มีคนเล่นเยอะมาก แฟงเอาโพส my favorite map คือผมไม่ค่อยเล่น CBCBC หรอก ผมจะเล่นแต่ CBC อุ้ยแต่มันสนุกจริงๆนะเมื่อกี้ เราควรคุมเตียงให้มันดีกว่านี้แต่ผมอยากให้บล็อก emerald มัน craft เป็น emerald ได้เผื่อจะเอาออฟมาคุมเตียงอะไรอย่างนี้นะโอเคมาถอยหลัง โอ้ promising lucky block ฮอต ดิสโก้อาร์เมอร์ งงๆนะ ฮอตอีกแล้ว ขอให้สโตนหน่อย นี่ไงออฟสี่ ก้อนหนึ่งใช้สี่เลยเหรอ อ๋อได้สี่ emerald หนึ่งเท่ากับ obsidian หนึ่งนะ คือก็แพงมากเลย วางผิด ไม่วางผิด ว้าวโอเค มาแล้วถูกต่อ เป็นเชสเนี่ย เปิดเพลง โอซีที อ๋อ โอ้น่าเสียดายอะอะไรอะ แอคแท็กเพลง ขอของได้ เฮ้ย ไปหมดเลย แก๊ป ว้าว นายจะคุ้มเสียในสิ่งนี้เหรอ คือบล็อกแป๊บนึงไม่ดี วันนี้วุ่นวายเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ไปไหนจะปัดโลบ้า ตกโลกอีก ปัดโลกจะเอาไฟบอลมัน เอสเตอร์นะว่า แล้ว โอ้ย วันนี้คือแบบไม่เอาเกียร์แค่ขอ พวกนี้ก็พอ สอง ดักหิน มา ว้าวช้างน้ำแข็ง สุดยอด มันเอาโหนาย ไม่เลิกละ ไม่เลิกตามจองร้านจองผลาญ เนี่ย แล้วคือประเด็นคือไฟบอลมันทำ ก็แบบ เอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นวัน แดดขึ้นมาเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยสีแดงสีแดง แน่นึกว่าจะแน่จริง ไปละ เอาไปเก็บแร่ก่อนเอา disconnect กู disconnect ทำไมอ่ะ เตียสีเขียวไปแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปฝั่งนั้นหนีไก่ลืมตกลงเร็วเร็วเร็วก่อนที่ปลากระโพนนี่จะ มาเอาไฟบอล อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย ว้าย ว้ายว้ายว้ายอะไรเนี่ย Give me diamond มา ปลากระโพนนี่ก็ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับ บ๊าย